สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่ในเกม BlackMythWukong นะครับตำนานซุนหงอคงนะครับ กับคลิปนี้นะครับมาแนะนำนะครับวิธีการเก็บกระบองมังกรนะครับ อ่าเท้าความนิดนึงนะครับกระบองมังกรนะครับเราจะได้นะครับตัว step แรกนะครับจากหัวหน้าที่เป็นตัวบอสนะครับใน chapter ที่สามนะครับเป็นมังกรตัวสายฟ้าสีขาวนะครับต่อมานะครับถ้าอยากจะเก็บเพิ่มเติมนะครับต้องย้อนกลับมาทำในตัว chapter ที่สองนะครับกับ chapter ที่หนึ่งการทำภารกิจตรงนี้นะครับให้เอาตัวอาจารย์ใหญ่นะครับหลวงพี่เรานี่เอามาหม่งตรงนี้ให้แตกนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต่อสู้กันกับตัวตุ่นนะครับที่เราให้อาหารลงไปแล้วขึ้นมาสู้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับมาเก็บตัวเกล็ดมังกรอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปเปิดนะครับตัวม่านน้ำใน chapter ที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับกลับไปยัง chapter ที่หนึ่งตรงที่เป็นน้ำตกนะครับน้ำตกมันจะอยู่ตรงป่าตรงนี้นะครับป่าไผ่ด้านนอกนี้นะครับ เราวิ่งมาถึงตรงนี้เราก็ออกซ้ายไปเลยก็ได้นะครับก็วิ่งลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีนะครับเสียงมังกรพูดนะครับถ้าได้ยินเสียงมังกรพูดก็แสดงว่ามาถูกทางแล้วนะครับตัวทำ quest ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็น quest ต่อเนื่องนะครับมันต้องทำตัวที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือตัวมังกร นี่ที่อยู่ตรง น้ำตกตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยไปทำใน chapter ที่สองที่เป็นมังกร ทะเลทรายเป็นพายุนะครับแล้วก็ไปทำมังกรตัวที่สามก็คือมังกรตัวนั้นจะเป็นมังกรที่อยู่บนหลังเต่านะครับที่เป็นรูปปั้นแข็งนะครับเราต้องทำหนึ่ง สอง สามถึงจะไปได้นะครับวิธีการต่อสู้กับมังกรตัวนี้นะครับก็จะเน้นเป็นเรื่องของตัว ที่ป้องกันสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามังกรตัวนี้เป็นมังกรที่ใช้สายฟ้าเป็นหลักก็สำหรับบอสทุกตัวก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเพราะว่า ทุกตัวนะครับไม่มีเข้าไปรอบเดียวแล้วจัดการได้เลยนะครับอย่างน้อยๆมีต่ำๆเลยประมาณ ห้าหก รอบขึ้นเลยครับ ก็ต้องบอกว่าฟาร์มเท่านั้นนะครับที่จะช่วยให้เราชนะมันได้นะครับหลังจากที่จัดการมังกรได้นะครับก็จะได้ตัวไอเทมเพื่อที่จะเอาไปทำในตัวภารกิจถัดมานะครับก็จะกลับไปยัง chapter ที่สองตรงที่เป็น จุด checkpoint ตัวล็อกเลสนะครับ มันจะเป็นบันไดนะครับขึ้นไปด้านบนอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะเป็นม่านเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นม่านของตัวทรายแทนนะครับเข้ามารอบแรกก็งงเหมือนกันว่าไปทำไมถึงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องทำเป็น ขั้นมานะครับเสร็จแล้วก็มายังตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงมังกรก็คือมาถูกที่แล้วนะครับผม ก็เข้ามา มังกรก็จะใช้เป็นเรื่องของสายฟ้าอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองมังกรดำนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันว่ายังไงนะ แต่ภาษาไทยมันแปลมาว่ามังกรดำ ตัวนี้จะเป็นสายฟ้าและเป็นสายฟ้าตีรัวนะครับ มันก็จะมีช่องนะครับ ให้เราได้ใช้อยู่ ก็ตัวหลักๆที่ผมเอามาใช้ก็เป็นหลวงพี่เรานี่แหละ พระอาจารย์เรา ตัววิญญาณที่ใช้นะครับ มันก็จะมีค่าคุณสมบัติในการเพิ่มความแข็งแกร่งหรือเพิ่มความสามารถในด้านต่างๆอยู่นะครับ เวลาใช้ก็เลือกดูนะครับ ส่วนตัวพระอาจารย์หรือหลวงพี่เนี่ยที่ผมใช้ก็เพิ่มเรื่องความอดทนนะครับ ใช้ก็ดีเหมือนกันนะครับ พยายามอัปเกรดให้ ได้สูงๆไว้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็เป็นตัวคาถานะครับ เวทมนต์ตัวตึงนี่แหละ แล้วก็เป็นตัวของลูกลิงนะครับ อันนี้ก็พยายามอัพกันไว้นะครับ ปราบเสร็จก็เหมือนเดิมจะได้ตัวไอเทม เพื่อที่จะไปยังมังกรตัวที่สามนะครับ ก็คือมังกรที่อยู่บนเกาะเต่า พอเราได้ของครบเรากลับมายังจุดนี้นะครับ แล้วเราเดินลงไปมันก็จะตัด cutscene ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครไม่ทำตามนี้นะครับ มันเดินมากี่รอบมันก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ เคยเดินมาสำรวจตั้งแต่ขึ้นมารอบแรกแล้ว มันก็ยังนั่งเฉยๆนะครับ นั่งตกปลาอากาศของมันอยู่นี่ มันไม่สนใจเราเลย จนกว่าเราจะทำตัวภารกิจหนึ่ง สองเสร็จแล้วนะครับ ถึงมาหาท่านพี่เขา ท่านพี่เขาถึงจะขยับนะครับ นี่คือมังกรตัวที่สามที่เราต้องสู้ด้วยนะครับ เป็น มังกรหรือสาหร่ายก็ไม่รู้ นี่ไง โอ้โห ดาบมา เหมือนเดิมนะครับ มังกรทั้งสามตัวจะเป็นสายฟ้าหมดเลยนะครับ ไอ้นี่ชื่ออะไรนี่ ลงสีฟ้า โอ้ ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ภาษาไทยคือสีฟ้า มีสีแดง สีดำ สีฟ้านะครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้สีเหลือง ตัวนี้ท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้จะไปเจอกันใน chapter ที่สี่นู่นเลยนะครับผม ตัวที่ยากที่สุดสำหรับผม ผมคิดว่าเป็นตัวนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็การปราบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ยังสามารถใช้ตัวมนตรึงไว้ได้ แล้วก็ใช้ตัวพระอาจารย์ แล้วก็ ใช้ตัว ลูกน้องลิงเราลุมเอาเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้จะจัดการไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ความเร็วในการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้เร็วนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาเพิ่มเติมในการจัดการก็เป็นตัวการ transition ที่เป็นเจ้าลิง นี่ครับ ตัวลิงที่เราได้มานี่แหละ ก็ถือว่าต่อสู้ได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ ทำ damage ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ตัว เขาเองก็อึดถึกทนอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่เราจัดการตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ของที่เอาไปทำ craft นะครับ ตัวกระบองมังกรนะครับ ใน กระบองที่สองได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ การสู้กับบอส ไม่มี take เดียว เผลอๆสิบ take ยังมี ยี่สิบ ยังมีเลยนะครับ ก็ต้องทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีกนะครับ เกมนี้นะครับต่อให้ฟาร์มให้เก่งสักเท่าไหร่นะครับ เวลามาเจอบอสมันก็ยากอยู่ดี ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำยังไงเราถึงจะเข้ามาเจอ boss fight แล้วจะให้มัน แบบ สัก สิบ ครั้งหรือสัก ห้า ครั้งผ่านเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่าตัวเกมมันเป็นการเน้น perfect dodge ด้วยแหละ มันจะยากกว่า parry นะครับ parry มันก็มีทางเลือกให้ parry ได้ด้วย แล้วก็กลิ้งหลบได้ด้วยนะครับ แต่นี่ไม่มี parry คุณต้อง perfect นะครับ perfect dodge อย่างเดียวเลย ก็ทำให้ยากนะครับ โอเค หลังจากได้เสร็จแล้วเราก็จะสามารถนะครับ craft ตัวกระบองนะครับมังกรได้ แล้วก็เหลือตัวเลเวลสุดท้ายนะครับ กระบองสุดท้ายที่เป็นกระบองเทพนิยาย ตัวนี้ต้องมาเอากับ คนพี่นี่เลยนะครับ คนนี้เลย พี่มังกรตัวที่สี่ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเก่งที่สุดในสี่ตัวที่สู้มาเลย เก่งมากตัวนี้ หนึ่ง ความเร็วนะครับ ความอึดถึกทนนี่มีเยอะกว่าทุกตัว การสู้ด้วยก็ค่อนข้างจะยากนะครับ แต่มันมี trick ในการต่อสู้อยู่นะครับ เริ่มแรกก็คือนี่เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดตึงไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ฟาดได้ประมาณสองชุดแล้วก็หลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะชาร์จพลังนี่นะครับ ตรงนี้เลยที่บอกว่ามันเหมือนจะเป็นจุดให้เราได้โจมตีนะครับ มันจะมีจังหวะเดินเข้าหานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้นะครับ อาจารย์ใหญ่ของเราหม่งเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ step ในการต่อสู้แต่นะครับ จุดใหญ่ใจความที่เราต้องทำก็คือ เวลามันลอยขึ้นบนฟ้า มันจะมี damage เยอะมากแล้วก็เร็วมากนะครับ ถ้ามันอยู่พื้นดินมันจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ นี่คือ trick การต่อสู้นะครับ ก็ต้องพกนะครับ ตัวยามาเยอะๆหน่อย แล้วก็ ถ้าใครมีพวกอ่า การ ตัว ยาที่เป็นเรื่องของการเพิ่มการตีแล้วติด critical นะครับ ไอตัวนั้นก็เอามาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็คือใช้ตัว transition นะครับ ตัวแปลงร่างครับ เอาเป็นเจ้านี่มา เราจะทำให้เราได้เปรียบ คือพอเราสู้ไปสักพักแล้วเรากด ตัวนี่เลย น้ำแข็งนะครับ มันจะแข็งตัวนะครับ แล้วเราก็กลับมาใช้เจ้า วานอนของเราฟาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตามด้วยอาจารย์ใหญ่อีกทีหนึ่ง ถ้ามีจังหวะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเรา เหมือนจะสู้ไม่ได้แล้วก็ให้เอาคาถาที่เป็นคาถาลิงตัวที่หายตัวได้นะครับ เอามาไว้ใช้ในการหลบเพื่อเติมยานะ เพราะว่าบางทีมันโจมตีเราจน เหมือนไม่ปล่อยช่องว่างให้เราได้เติมยานะครับ ไอ้นี่ก็ตายอยู่ไม่ต้องพูดเลยนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เพราะว่าบางทีแบบเหลือขีดแค่นิดเดียวจะตายอยู่แล้ว ก็ปั๊มยาไม่ทันซัดต่อไม่ได้เกมก่อนครับ ก็ถือว่าเป็นมังกรตัวสุดท้ายที่เราสู้ด้วย แล้วก็ ยากที่สุดนะครับ แต่การ ได้มานะครับของไอเทมตัวสุดท้ายก็คือ จะได้นะครับเรื่องของตัวแปลงร่างนะครับเป็นตัวเขาเองด้วยแล้วก็ได้ของตัว ไอเทมนะครับที่เอามา craft นะครับกระบอง มังกรนะครับขั้นที่สามนะครับอันสุดท้ายเลยแรงสุดนะครับ ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าถ้าเราไม่ทำตัว มังกรที่ หนึ่งถึงสาม แล้วนะครับแล้วเราจะได้กระบองมังกรในเลเวลสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าเป็นตัวเทพนิยายหรือเปล่านะครับผมยังไงก็แนะนำให้ทำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอาวุธที่แรงนะครับเอาไว้ใช้ในด่านท้ายๆได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดเรื่องข้อมูลก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ